ผมบอกแล้วว่ายังไงผมก็มาถึงนะครับ Pop Parade Restaurant นะครับ ร้านข้าวโพดคั่วครับผมข้าวโพดข้าวต่อแตกครับ ร้านข้าวต่อแตกภาษาบ้านๆนะครับบ้า ก็ผมจะผ่านร้านแกงกะหรี่อันนี้มาได้นะครับ ผมก็โอเค นิ้วกุดไปกันพอดีครับ แต่ว่าจะยังนิ้ว นิ้วนิ้วก็แค่กุดครับยังยังไม่หักนะครับ เพราะว่าจะมียังมีอีกหลายร้านนะครับ อุ๊ย ยังมีผู้บาวลุงบาวผู้ลุงบาวนี่นะ ปังปังความประทับใจส่งท้ายเชฟแลนด์คือดอกไม้ไฟแสนตัวที่จุดขึ้น นึกถึงสมัยเด็กที่เล่น ดอกไม้ไฟกับคุณปู่ขึ้นมาเลยล่ะแฮชแท็กดอกไม้ไฟในวันวานกับคุณปู่ คุณปู่บาว คุณปู่แล้วก็นึกถึงบาวฟาร์มเหมือนกันเนาะเออไปไปแวบเล่นหน่อยดีกว่า เพราะว่าบาวฟาร์มก็จะมีแบบคุณลุงบาวฟาร์มคุณปู่อ่า เรามาเริ่มกระดานนี้นะดูเงินผมไว้นะครับหมื่นห้านะครับ เงินที่ผม <laughs> เหลือมาจากด่านเคอรี่เมื่อกี้นะครับ ซึ่งจะเอามาใช้ในด่านนี้เลยครับ ผมอะ เฮ้ย โอเคมา <laughs> ถอยใจอะไรบ่อยๆวะ
ป๊อปคอร์นรสเค็มอร่อยที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ ก่อนอื่นมาทำป๊อปคอร์นกันเลย
อุ๊ย เสียงมันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก <laughs> เฮ้ย เสียงมันป๊อกแป๊ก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 เลยอะอู้มีคนสั่งกับผมแล้ว
อืมกลิ่นหอมอบอวนยายป๊อปคอร์นใส่ด้วยก่อนเกรดจะเป็นศูนย์นะ ป๊อปคอร์นคั่วใหม่เสร็จแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าหรือแบบอย่างร้อนกันเถอะ
อ๋อ อ๋อ คือมัน เดี๋ยวนะ คือมันเป็นเกรด อันนี้มันเป็นเกรดแนวเหมือนร้านไอ้น้ำปั่นเลยนี่นา ใช่ไหม ร้านน้ำปั่นหรือร้านเคอรี่เมื่อกี้นะ ร้านน้ำปั่นครับ ผมจำแต่เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนน้ำ อันนี้คือน้ำอะไรครับ มันคือน้ำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่น้ำ มันคืออะไรอยู่ในดอกไม้ครับ มันคือน้ำดอกไม้เหรอ หรือเปล่า มันดู ทำไมถาดจานมันดูน่ากินจังฮะ โอ้ร้านนี้มันดูสีสันเยอะเนาะ <laughs> เออ ร้านมันดูสีสันเยอะอะ มีสายไหมขายไหมเนี่ย ป๊อปคอร์นกินคู่กับสายไหมไปดูของหน่อยดีกว่า อ่า เพิ่มนะฮะ อันแรก อันดับแรกเพิ่มสล็อตสักอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับเพิ่มคะแนนไปเลยครับ <laughs> ผมเพิ่มคะแนนก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำแข็งเกล็ดหิมะ อู้ เฮ้ย โอ้โห สีนี้สวยกว่า อัพเลย อ่ะ อัพสองอันเลย อัพสองอันพอ สวยไหม อู้ สามอันสวยกว่าครับ อ่า ด้วยความโลภนะครับ เหลือเก้าพันสองนะครับ โอเค ยังอัพอะไรไม่ได้เลย งั้นเรา เรา เรา อัพป๊อปคอร์นไปซะหน่อย เออ ผมเปย์ครับ ผมเปย์หนักมาก ผมจะเน้นที่คะแนนแล้วนะ ผมจะไม่เน้น เออ อะไรแล้วนะครับ จะลงสล็อตก็จะเอาเฉพาะพอจำเป็นนะ <laughs> ผมย้ำมาหลาย part มากเลยว่าผมจะเน้นคะแนนอย่างเดียวเนี่ย ซึ่ง จากด่านจาก part ที่แล้วอ่ะ ก็ยังไม่พอครับ <laughs> ตังก็ยังไม่พอนะ คะแนนนี่ไม่รู้จะเยอะไปไหนโหดจริงๆ เอามาทำป๊อปคอร์นกัน ส่วนน้ำนี่อุ้ยดูสิสีมันจะเป็นยังไงบ้าง ผมสนใจด้านขวานี่มากเลย แต่ป๊อปคอร์นก็น่ากินนะโอ้ นี่มันน้ำแข็งใสพาเลต โอ้ <laughs> น้ำแข็งใสหวานกรุบกรับกรุบกรับ เฮ้ย เออไอ้กล่องป๊อปคอร์นมันน่าจะเปลี่ยนไปด้วยเนาะผม up ไปตั้งสามเลเวลวะเนี่ย มันมีป๊อปคอร์นสองรสแน่เลยอะมันต้องอันนี้มันรสเกลือวะรสเกลือเค็มรสเกลือชีสอะไรอย่างเงี้ยส่วนตอนนี้น่าจะเป็นแบบรสช็อกโกแลตรส dark dark ดำๆหน่อย หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ อ้าวหมดแล้วเหรอแล้วมันมีอะไรให้กดเยอะมากเลยเนี่ยดูดิ ดูครับ เออดูสล็อตแต่ละอย่างดิ มันคงไม่ได้มีเอาไว้ตั้งโชว์อะฮะ เอ้ยแต่ไม่แน่มันอาจจะมีเอาไว้แค่แบบเออประดับประดาให้ดูมีอะไรเยอะแยะหรือเปล่าไม่ได้แบบตั้งใจจะ ไอ้นี่ขนาดนั้นหรอกอืมทำแบบนี้ก็เกินไปแล้วนี่คืออะไรเนี่ยทอดอุ้ยอะไรอะ วะ วัฟเฟิลเหรอ มีวัฟเฟิลขายด้วยครับ อู้ อุ้ยวัฟเฟิลปาดครีมเหรอ ทำไงอ่ะอ๋อใส่และอันนี้อ๋อ อ๋อตรงนี้คือที่พักส่วนตรงนี้คือที่แต่งแล้วก็เตรียมเสิร์ฟครับ เฮ้ย เฮ้ย วาฟเฟิลปาดครีมแล้วทำไมเหมือนมีครีมสองหน้าด้วยวะเนี่ย วาฟเฟิลวะ เอาวะ เอาเว้ย มาเว้ยเพิ่มเรียนรู้มาใหม่เลยสดสดร้อนร้อนๆอ่าพ่อค้าป๊อปคอร์นใหม่นะครับ เมื่อกี้ part ที่แล้วเป็นชาวอินเดียคนนี้เป็นชาวชาวอะไรเนี่ยชาวคนขายตัวหนังไหม ชาวขายตัวหนังครับ <laughs> เพราะว่าโรงหนังชอบขายป๊อปคอร์นครับนี่ผมไป up วาฟเฟิลหน่อยดีกว่าผมไป up ให้มัน ทำ เอ่อ up คะแนนสักอันนิดนึงละแล้วก็เพิ่มสักอีกช่องหนึ่งอ่ะ โอเค แล้ววาฟเฟิลก็วับ วับ <laughs> up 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 ไปครับ up ไปโอเค up ไปแล้วนะฮะต่อไปครีมนะครับครีมสดก็ up ไปเลยนะครับอืมเหลือ สามพัน แล้วนะครับหาใหม่ได้ครับ นะฮะเน้นไปที่คะแนนครับเน้นไปที่คะแนนซูมไปที่หน้าแคปไปที่จอ มา part สี่เอ้ยด่านสี่ จะเตสี่ ยังไม่ได้ชื่นชมร้านเลยอ่ะผมขอไป บรรยายชื่นชมร้านบ้างนะฮะร้านมันสวยมากเลยครับผมชอบผมชอบสไตล์ร้านสีสันแบบนี้มากเลยอ่ะ อ่ะมาสังเกตจากการเอ่อตรงด้านซ้ายนะครับมีต้นไม้และเก้าอี้นะครับและดูเป็นลานกว้างข้างหลังเป็นทิวเขาลืมกดทำอาหารโอเค มันเหมือนบรรยากาศบอกประมาณว่าเอ้ยเราอยู่แถวหลังเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เออทำไมบรรยากาศเหมือนเราอยู่หลังเขาเลยวะ เราอาจจะอยู่หลังเขาครับแล้วก็ บนนี้เป็นยอดเขาที่แบบว่าจุดพักชมวิวภูเขาฮะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวก็คือลูกค้าพวกนี้ทั้งหลายแหล่ นะ มาชมวิว จากนั้นก็ ก็ มาสั่งป๊อปคอร์นเรากินนะฮะ แล้วก็ใครแบบว่าไม่อยากกินป๊อปคอร์นก็มีวัฟเฟิลขายด้วยนะครับ นุ่มนิ่ม อ่า นี่ก็พูดถึงเรื่องราวแล้ว ต้องมาดูการตกแต่งหน้าร้านนะครับ ซึ่งพูด อ่าผมพูดอีก stage หนึ่งดีกว่าฮะ ไม่พอครับ วันนี้เสิร์ฟเสร็จหมดแล้ว รายละเอียดมันเยอะดีนะ ชอบจัง ชอบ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  ผมชอบบรรยากาศร้านนะ แหม ตั้งแต่เล่นเกมนี้มานี่คือ <laughs> คือตั้งใจจะอัดเก็บไว้ดูแบบ ดูแบบเออสวยๆ ก็เกมมันไม่ยอมไอ้นั่นน่ะ เอ้าแล้วซ้ายขวาซ้ายมีอะไรมาด้วยเนี่ย อะไรอ่ะ ช็อกบอลทอดเหรอฮะ หรือเปล่า อุ๊ย อะไรอ่ะ ทำไมมันเยิ้มอย่างนั้นนะ เฮ้ย ทำไมมันเยิ้มอย่างนั้นนะฮะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ มันคือ ข้าวโพดทอดหรือเปล่าครับ อุ้ย ทำไมมันเป็นเยิ้มอย่างเงี้ย <laughs> มันคืออะไรอะ ทำไมมันเยิ้มจัง มันแบบ มันดูเนยถั่ว มันคือเนยถั่วเยิ้ม สีเหลือง เนยถั่วสีทอง เนยถั่วทอง โกลเด้น โทเมโต้ อันนั้นมะเขือเทศ อ่ะ ไม่เป็นไร ชื่นชมร้าน เอ้ย แต่ว่าเหมือนไอ้เนยถั่ว นี่มัน มันจะมีวางไว้ด้านหลังด้วยเนี่ย เห็นป่ะ ดูบนโต๊ะดิ บนโต๊ะมี มีป๊อปคอร์น มีชีส มีอะไรไม่รู้กลมๆ แล้วก็มีเนยถั่ววางไว้ด้วยครับ โต๊ะซ้ายอ่ะ โต๊ะขวาโต๊ะซ้ายก็คือวางเหมือนกันนะ Copy Paste อีกแล้วนะ นะฮะ แหม่ คือแบบทำให้ซ้ายขวามันต่างกันก็ได้ ทำไมจะต้องกับวางกับวาง เหมือนแค่แบบเอามาทำด้านซ้ายแล้วก็อีกฝั่งทำเป็น mirror <laughs> เออ ผมแบบ เอ๊ะ มันไม่เห็นจะเป็นจะต้องไอ้เหมือนกันเลยก็ได้ ทำไมไม่ตั้งใจแต่งให้มันหน่อย คนชอบดูฉากหลังอย่างผมก็มีเยอะแยะมา โอเค ไม่บ่นก็ได้ครับ แต่ก็บ่นไปหมดแล้วนี่นะ <laughs> แต่ก็บ่นไปเยอะแล้วนี่นะ โอเค เรามาดูด้านในครัวบ้างนะครับ แน่ ตรงนี้นะครับ มีแพทโน้ตแปะไว้ด้วยนะครับว่าอย่าลืมซื้อ เอ่อ ที่กวนครีมมาด้วยนะฮะ กระมังกวนครีมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้พังขาดอยู่นะครับ อ่า แล้วก็มีเตาอบที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นผ้าเช็ดมือเลย หลังจากที่ทำครีมเลอะมือฮะ อ่า ส่วนด้านบนนะครับ เป็นถังสำหรับใส่ป๊อปคอร์นนะครับ กลัวว่าถังไม่พอก็ต้องเอามาใส่ป๊อปคอร์น แล้วก็ด้านไหนอีกนะ ด้านไหนอีกมีอะไรให้ดูอีกนะ มีอะไรชื่นชมบ้าง ก็มีลูกโป่งนะฮะ สีสันแบบว่าสีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพู สี ฟ้า สีแดง ก็ชมพูนั่นแหละ โอเค แล้วก็มีเบาะรองนั่งเก้าอี้ด้วยฮะ ให้ลูกค้านั่งนิ่มตูดนะ จะได้ไม่ต้องเมื่อยตูด แล้วก็หรือแบบว่าไม่ต้องปวดหลัง เพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ไม้นะครับ อ่า เป็นไงครับ ผมช่างสังเกตมากเลยครับ ผมไปอัพอันนี้เพิ่มดีกว่า ผมจะไปดูชื่อด้วยว่ามันคืออะไร อยากรู้ อยากเห็น อยากรู้ อยากเห็น อยากเบิกบาน ไปดูกันหน่อยสิ ผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันแบบ advance มากเลยอะไรมันคืออะไรวะ เฮ้ย มีอะไรเพิ่มมาอีกเนี่ย ปลาหมึกย่างเลยเหรอ ทำไมถึงมีของแบบนี้มาขายอยู่กับป๊อปคอร์นด้วยเนี่ย อ่ะ อัพไปสักอันหนึ่งแล้วกันปลาหมึก ไม่ใช่นี่นะ เราจะมาดูอันนั้นน่ะ อันนี้ฮะ มันฝรั่ง มันคือมันฝรั่งอันเนี้ย แล้วเป็นเนยมาเนยถั่วอะไรกันไว้ลูกของผม อ่ะ มันฝรั่งชีสนะครับ โอ้ เอาไปนั่งกินกรุบกรุบชมวิวธรรมชาติแน่นอน นั่งกินดูกูชมนกชมไม้ไปฮะ อ๋อ เพราะว่าตรงข้างหลังเราเป็นป่านะครับ น่าจะกินสำหรับชมนกชมไม้ นั่งกินเคี้ยวกรุบกรุบ มาด่านที่เจ็ดกันเลยดีฝ่า เราไปหาตังค์กันก่อน อ้าวผมมันเริ่มมันมันเริ่มความเร็วได้นะ อ่ะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่า เออพี่อย่าเพิ่งมารีบด่านนี้เลยครับ มันปวดหัวนรกแตกมาก อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ <coughs> ดูเออดูพี่ไว้นะครับ <coughs> ดูพี่ไว้นะน้อง เดี๋ยวพี่จะเออเล่นให้มันแบบว่าผ่านแบบอย่างง่ายดายเลยครับ อันนี้โมฮะไม่ได้พูดไม่ได้พูดจริงละโมฮะ <laughs> น้องอย่าเพิ่งขู่พี่ พี่จะขวัญหมีดีฟอร์ไปก่อนนะฮะ พี่ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วยนะ อ่า ป๊อปคอร์นกินกับปลาหมึกเนี่ยนะ ถามจริงมันเข้ากันเหรอ ป๊อปคอร์นเหรอ คุณผู้ชมชอบกินป๊อปคอร์นรสอะไรบ้างครับ ผมชอบกินรสชีสครับ รสชีสผสมเค็มครับ ผมรู้สึกว่ามัน เค็มปากมันชีสหวานติดมันผสมแบบ อร่อยฟินมาก ก็คือตอนดูหนังก็นั่งกินแต่ป๊อปคอร์นครับ ก็ไม่ดูหนังเลย อ่า หืมอ้าวโอเค ลืมเลือกตัว ใช่ครับผมชอบรสชีสมากครับรสชีสนี่คือมันแบบเค็มๆครับพอพอกินเสร็จใช่ไหมมันก็จะเลอะมือแล้วมันก็จะมานมือใช่ไหมแล้ววิธีเราเออทำความสะอาดของเราก็คือเอาเออจะดูดนิ้วครับเพื่อให้มันแบบว่าลิ้มรสชาติที่สุดเหมือนล้างครับพอดูดเสร็จแล้วไงครับเหนียวน้ำลายตัวเองครับเออจะทำทำไมวะนั่นน่ะดิ <laughs> เออคือแบบเอ๊ะ คือแบบว่าผม ยังไงดีอะ คือทนให้มันเหนียวเหนอะหนะยังดีกว่าไอ้นั่นเลยฮะ ยังดีกว่า <laughs> ให้มันเหนียวกว่าน้ำลายเราเนี่ย ก็คือเอ่อ ต้องแบบว่า อยากจะล้างมือครับ แต่ก็ไม่อยากจะออกครับ กลัวดูหนังไม่คุ้มครับ จริงครับ ใครที่ชอบอยากเข้าห้องน้ำตอนระหว่างดูหนังนี่คือ โอ้ วินาที วินาทีนั้นนี่คือมีค่ามากครับ เหมือนเสียไปทีละบาท ทีละบาท ทีละบาท แบบโอ้ตายแล้ว อยากจะดูต่อก็ไม่ได้ดู แย่เนาะ เขาน่าจะมีพักครึ่งเนาะโรงหนังอะ เออแบบ อย่าดูแบบ อย่าดูชั่วโมงติดกันมาก ควรแบบว่ามีพักครึ่งให้ลูกค้าเข้าห้องน้ำ ก็ทำห้องน้ำไว้แถวๆหน้าโรงอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องออกไปไกลอะ เออใช่ไหม แม่ความคิดผมนี่มันดีจริงๆ ไว้ไปเปิดโรงหนังดีกว่า ไม่คงไม่แคสละเกมเนี่ยครับ มาด่านที่เก้ากันแล้วครับ บ้า ดูจากสล็อตทั้งหลายแหล่นะ มันก็ อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรอะ ก็คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ย ไอ้ป๊อปคอร์นอะ มันทำวางรอไว้ไม่ได้เว้ย มันต้อง คือมัน มัน มันจะ อารมณ์คล้ายๆกับ ไอ้ด่านน้ำอะฮะ ที่มัน มันอย่างนั้นเลยฮะ <laughs> ที่มัน เอ่อ มันอะไรนะ ที่มัน ที่มันจะมีน้ำสองอัน เออ แล้วก็ให้แบบเลือกกดเอา แล้วก็จะมีจานวางเสิร์ฟอันเดียวอะ ซึ่งก็เนี่ยฮะ เหมือนเราแค่กดให้ว่าแบบว่ามันมีเวลาแบบ พร้อมจะเสิร์ฟตลอดเวลา เออ ซึ่ง ผมว่าเราต้องอัพลด cooldown อะ สำหรับป๊อปคอร์นนะ หรืออาจจะไม่ต้องก็ได้มั้ง มันก็เร็วอยู่นะ เอ๊ะ เดี๋ยววางแผนก่อนนะ เดี๋ยวไปด่านหลังๆนี่คือเล่นไม่ผ่านนี่ โอ้ my god เงิบกันมาทีเดียว อ่ะ โอเค ผมว่าอีกไม่นานแล้วฮะ เดี๋ยวก็จะมีป๊อปคอร์นสีที่สอง หรือว่ามันมาตอนท้ายวะ มาสิบด่านสุดท้ายนี่ผม โอ้โห ผมร้องไห้เลยนะ เออ คือแบบ กะจะไม่ให้แบบว่าฝึกเล่นเลยมั้ง แม่จะให้แพ้อย่างเดียวเลยหรือไง ฮึฮึฮึ ผมชักสงสัยแล้วว่า ถ้าผมทำวอฟเฟิลเกินเนี่ย มันจะไหม้ไหม เออ มันจะแบบ มันจะแบบถูกขัดขวางไหมว่า เอ้ย มันเต็มแล้วนะ เสิร์ฟไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม ไม่แน่ใจ อ่ะ เสิร์ฟไป เดี๋ยวนะ ใส่ปลาหมึก อืม ตึง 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 ตึด ตึด ตึ ตึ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 งตึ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 ง ตึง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  อู้ตอนนี้คะแนนสูงสุดทำไปที่หกพันสี่นะฮะไม่พอหรอกครับ <laughs> ไอเกมนี้นะฮะสามหมื่นสามหมื่นห้านะครับเคยเจอสูงสุดอะไร
ดอกไม้ไฟคือป๊อปคอร์นนี่เปล่าคิดยังไงกับอาหารที่กินได้ง่ายและดูดอกไม้ไฟเหรอวอฟเฟิลป๊อปคอร์นที่ถือได้ด้วยมือทีเดียวเนี่ยดูดอกไม้ไฟแล้วรู้สึกอยากกินป๊อปคอร์นขึ้นมาโอเคเลยใช่ไหมล่ะเอ๊ะคิดว่าเซลลี่แค่อยากกินงั้นเหรอเฮ้ๆความแตกเสร็จแล้วสิแต่ถ้าหากลองทำดูหลายๆอย่างนะอาจคิดไอเดียดีออกก็ได้เซลลี่จะได้กินอิ่มด้วยเอาล่ะลองทำดูกันเลยนะ
ก็อ๋อคือเราทำป๊อปคอร์นเอาไว้สำหรับดูดอกไม้ไฟครับอ๋อมีหน้าเรามาถึงขึ้นมาอยู่บนหลังเขาอย่างเงี้ยพวกก็จะมีการจุดดอกไม้ไฟแล้วก็ตุ้มกลางคืนก็จะสวยมากโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับร้านป๊อปคอร์นวันนี้นะครับอ่าออเดอร์นะฮะ สั่งกันมาได้แล้วนะครับเริ่มสั่งกันมาได้แล้วนะครับป๊อปคอร์นเค็มๆหวานๆมันๆออกจากเตาร้อนๆนะครับเชิญครับผมแล้วไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย